สวัสดีครับ พบกับช่าง ToyTrick นะครับ คลิปนี้มีงาน Transformer มาให้ดูกันนะครับ เป็นงานจากค่ายจีนนะฮะ MetaGate รหัส G01 HAIKU ครับ คลิปนี้นะครับ พี่ติงลี่นะฮะให้มารีวิวเพื่อคนที่ติดตามช่องได้ดูกันนะครับ ฝากคอมเมนต์ขอบคุณพี่ติงลี่กันด้วยนะครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับ เก้าอี้ Secret Lab Titan Evo 2022 The Batman Movie Edition นะครับ มีจำหน่ายแล้วทาง Shopee ครับสำหรับตัวงานทั้งหมดนะครับจะมีมาประมาณนี้นะครับก็จะเป็นกล่องนะครับกล่องเนี่ยขนาดไม่ใหญ่นะครับเทียบกับฝ่ามือก็คือแค่นี้เองนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวงานนะครับนอนมาในถาดพลาสติกนะครับจะมีฝาพลาสติกใส่ข้อมาแบบนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้นะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของกระจกนะครับอันนี้ผมเตือนนิดหนึ่งนะครับกระจกเนี่ยนะครับจริงๆเหมือนจะใส่มาในถุงของตัวคู่มือนะครับแต่ว่าตอนผมเปิดกล่องตัวนี้นะครับไอ้2ชิ้นนี้กระเด็นออกมาเลยดีว่าผมมองทันนะไม่งั้นอาจจะกระเด็นหายเพราะว่าห้องที่ผมถ่ายเนี่ยมันรกมากนะครับก็ระวังด้วยเวลาเปิดกล่องนะครับถ้าชิ้นกระจก2ชิ้นเนี่ยนะครับมันอาจจะหลุดออกมาจากตัวแพ็คนี้นะครับจริงๆน่าจะใส่มาในแพ็คนี้ระวังนะครับเวลาเปิดดูดีๆนะครับระวังกระเด็นหายนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับคู่มือแล้วก็จะมีเป็นชิ้นจรวดเล็กๆมาในถุงอีกนะครับแล้วก็จะมีเป็นสติ๊กเกอร์นะครับเป็นสติ๊กเกอร์ของกระจกนะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของนี้นะครับตัวงานนะครับอันนี้คือรถเขาจะมีเป็นห่อพลาสติกคุมมาอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับคันเล็กประมาณนี้แต่ว่าน้ำหนักดีนะผมว่าน่าจะมีเป็นชิ้น die-cast ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเป็นดาบของเขานะครับอันนี้นะฮะ2ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคู่มือนะครับก็เป็นกระดาษที่ค่อนข้างดีนะไม่ใช่กระดาษกระจอกนะครับแล้วก็เป็นภาพสีด้วยนะครับตัวนี้เหมือนจะแปลงร่างได้ทั้งหมด3ร่างนะครับนี่นะครับก็แปลงร่างจากรถนะครับที่เขาเซตมาให้ในกล่องนะครับไปเป็นหุ่นยนต์นะครับก็ step ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับไปเป็นหุ่นยนต์เสร็จนะครับก็สามารถ แปลงร่างเป็นคอปเตอร์ได้นะครับนี่นะครับลำนี้นะครับตัวนี้พี่ติงลี่นะครับบอกว่ารบกวนแปลงจากรถให้เป็นหุ่นด้วยนะครับก็จะได้ดูการแปลงร่างจากรถเป็นหุ่นด้วยนะครับอันนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะครับคู่หนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นจรวดนะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับอุปกรณ์พวกนี้ชิ้นเล็กๆเลยนะครับก็ระวังจะหายด้วยนะครับ เนื้อพลาสติกเนี่ยนะครับเป็นสีออกเป็นสีเดียวกับรถเลยแต่ว่ามันไม่ใช่สีที่เขาทำมานะคือเป็นสีของเนื้อพลาสติกเลยนะครับก็ระวังหายกันด้วยนะครับอันนี้คือในส่วนของอาวุธของเขานะครับก็จะเป็นดาบ2เล่มนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะทำสีมาคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าวัสดุของทั้ง4ชิ้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับน่าจะเป็นพลาสติก ABS นะครับไอ้2ชิ้นนี้เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า2ชิ้นนี้นะครับจะมี detail ที่มันต่างกันอยู่นะครับในส่วนของด้ามดาบนะครับใบดาบก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับ detail มันน่าจะมีในส่วนของระบบแปลงร่างอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของชิ้นเนี่ยนะครับมีการทำสีมานะครับรอบนอกเนี่ยใบดาบเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นโทนเดียวกันนะเหมือนทำเป็นสี metallic มานะครับ metallic นี่ก็คือมีผงโลหะอยู่ในเนื้อสีนะครับประมาณนั้นนะครับทำมาทั้ง 2 อันเลยนะครับทางนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นลักษณะของการทำสีโทนเดียวกับตัวดาบคู่นี้เลยนะครับมาดูรายละเอียดของร่างรถกันก่อนนะครับร่างรถเนี่ยนะครับเท่าที่จับดูนะครับน้ำหนักค่อนข้างดีแล้วก็ขนาดเท่าฝ่ามือเองนะครับนี่นะครับขนาดไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ผมว่าข้างในเนี่ยน่าจะมีเป็นชิ้นส่วน die-cast อยู่หลายจุดเหมือนกันนะเพราะว่าน้ำหนักขนาดนี้รถมันคันไม่ใหญ่นะครับคันประมาณอย่างนี้เองนะฮะแล้วก็จริงๆด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นพลาสติกใสนะครับแปะมานะครับกันรอยพวกกระจกด้านหน้านะครับเท่าที่ดูเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นรอยแยกของการประกบการแปลงร่างอะไรพวกนี้นะครับอยู่หลายจุดเหมือนกันนี่ขนาดว่าเขาเซตมาจากโรงงานนะยังประกบไม่ค่อยสนิทเลยนะครับก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าหุ่นตัวหนึ่งเนี่ยมันไปแบบไปอัดอยู่ในรถคันเดียวเนี่ยนะครับระบบแปลงร่างมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้อพลาสติกนะครับเนื้อพลาสติกเนี่ยเท่าที่ส่องดูนะครับหามุมที่มันแสงเข้าเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีพลาสติกยุบนะครับมีรอยบิ่นมาแล้วด้วยนะครับรอยบิ่นของตัวชิ้นงานอย่างตรงกระจกด้านนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเนี้ยด้านนี้ชัดเลยนะครับเป็นรอยบิ่นที่ขอบกระจกนะครับเป็นรอยบิ่นของตัวชิ้นงานที่มันไม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตามผิวต่างๆเนี่ยจะมีรอยยุบรอยอะไรอยู่นะครับของตัวผิวของตัวรถเนี่ยนะครับก็จะมีคืองานแบบนี้เข้าใจได้มันเป็นเกรดพลาสติกที่แบบถ้าเป็นพวกงานอย่าง T0 เนี่ยพลาสติกแบบเป็น ABS อะไรพวกนี้นะครับจะไม่มีรอยยุบอะไรแบบนี้เลยนะครับพลาสติกคนละเกรดกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของสีนะครับคันนี้น่าจะทำสีมาเกือบทั้งคันเลยนะชิ้นส่วนนะครับเป็นสีม่วงนะครับไม่รู้ว่าเป็นม่วง metallic หรือว่าเป็นม่วง clear นะแต่ว่ามองบางมุมก็จะเห็นเป็นเนื้อผงเหล็กอยู่ถ้าเป็นมองแล้วแบบเห็นเป็นผงเหล็กอยู่น่าจะเป็นพวกสี metallic สีม่วงแต่ว่าก็บางมุมนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเท่าที่ดูเนี่ยจะเห็นโทนสีต่างกันอยู่อันนี้สีหนึ่งอันนี้จะเข้มกว่าอันนี้จะจางกว่าเข้าใจว่าชิ้นข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นพวกชิ้น die-cast เป็นเหล็กนะครับเนื้อผิวมันจะอีกสีหนึ่งแล้วก็ชิ้นนี้เป็นชิ้นพลาสติก ABS นะครับสีมันก็เลยต่างกันนะครับถ้าดูแบบมาจับผิดเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าโทนสีต่างกันในชิ้นส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของล้อนะครับล้อทำมาเป็นล้อยางนะครับคือก็ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดทำมาเป็นชิ้นพลาสติกเนี่ยบางทีงานมันดู drop ลงไปกว่านี้อีกเยอะแต่ว่าเนี่ยเขาใช้มาเป็นล้อยางจริงๆให้ความรู้สึกแบบว่าคือล้อยางและข้างในก็จะเห็น detail ของดิสเบรกด้วยนะครับก็ใช้ได้นะครับและคืออันนี้คือด้านล่างที่เขาเซตมานะครับเซตมาประมาณนี้ก็จะเป็น detail นะครับของตัวหุ่นอันนี้น่าจะเป็นไหล่มั้งนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวก detail ตัดสีทองมานะครับแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของสีเงินนะครับคือหุ่นตัวหนึ่งเนี่ยมันมาอัดอยู่ในรถคันหนึ่งเนี่ยนะครับก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงว่าประกบยากอะไรแบบนี้นะครับมานะครับทีนี้เดี๋ยวมาลองแปลงร่างกันนะครับเอาชิ้นส่วนเสี่ยงหายออกก่อนนะครับก็คือกระจกข้างนะครับเอาออกก่อนเลย แปลงร่างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเจอจุดที่เป็น error อยู่จุดหนึ่งนะครับคือสีมันถลอกอยู่ด้านในคือมันแปลงร่างเป็นรถมาไงไอ้จุดนี้น่าจะถลอกอยู่ด้านในนะครับพอพลิกออกมาปุ๊บเป็นสีสะเก็ดสีหลุดออกมาเลยนะครับจริงๆเนี่ยผมถ่ายเป็นขั้นตอนการแปลงร่างไว้นะครับแต่ว่าพอเจอจุดที่มันยากมากๆผมโอ้โหไม่ไหวเหมือนกันนะครับถ่ายด้วยนะครับแปลงร่างไปด้วยค่อนข้างลำบากจริงๆมันควรจะมีคนช่วยนิดนึงนะครับในการดูมุมกล้องนะฮะอันนี้ผมก็ถ่ายคนเดียวเลยมันมีจุดที่ยากนะครับยากค่อนข้างยากเลยคือจุดที่เป็นพลิกตรงนี้นะครับจริงๆชิ้นนี้มันอยู่บริเวณนี้มันพลิกลงมานะครับพลิกลงมาให้มันอยู่ตรงนี้ตรงส่วนเท้านะครับแล้วก็ท่อนบนทั้งหมดเลยตั้งแต่เอวขึ้นไปถึงหัวถึงแขนเนี่ยยากหมดเลยนะครับอันนี้คือในส่วนตัวนะผมก็ไม่ได้คนแปลงร่างบ่อยพอเจออะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าถ้ามือใหม่ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยผมว่าลำบากแน่ๆนะครับมันจะมีจุดที่มันจะต้องพับกระจกพับไปมาพับไปมาอะไรเงี้ยคิดดูแล้วกันรถทั้งคันพับเหลือแค่นี้ดูด้านข้างเดี๋ยวไม่เหลือกระดองเต่าเลยนะครับค่อนข้างที่จะเป็นระบบพับไปพับมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าพอจบงานแล้วนะครับจบการแปลงร่างแล้วมันสวยนะครับมันจะมีจุดตรงแขนเนี่ยจะต้องดึงสลักลงมานะครับดึงให้มันลงมาแบบนี้นะครับมันถึงจะยัดไอ้ตรงนี้เข้าไปได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของด้านในที่มันต้องพับนะพับกระจกพับไปพับมาแบบนี้นะครับถ้าดูในคู่มือเนี่ยผมว่าไม่มีทางแปลงร่างได้ต้องดู YouTube ช่องที่เขาถ่ายชัดๆขั้นตอนแบบเน้นๆนะครับจะช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็มั่วเองด้วยส่วนหนึ่งจะช่วยได้เยอะจริงๆสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่ามือใหม่มีเหนื่อยมีเจ็บนิ้วแน่นอนนะครับถ้ามือใหม่นะถ้าเกิดเป็นมือเก่าๆหน่อยที่แปลงร่างบ่อยๆผมว่าไม่ยากนะครับตัวนี้นะฮะมาดูในส่วนของ detail นะครับแล้วก็จุดขยับกันนะครับดูในส่วนของ detail ที่หัวก่อนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงแน่นะครับหัวนี่หล่อมากนะครับหน้าตาหล่อเลยนะครับคือตัวนี้มันลักษณะเหมือนเกาะซามูไรญี่ปุ่นนะครับแล้วก็หัวเขาเหมือนใส่หมวกของซามูไรญี่ปุ่นเป็นเกาะนะครับก็หน้าตาแบบนี้อันนี้คือลงสีทองมาสวยเลยนะไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเก็บความสวยได้ป่ะแล้วก็ detail ดีด้วยนะครับตาเป็นสีฟ้านะครับแต่ว่าเปิดไฟไม่ได้นะครับคือหัวเป็นแบบรายละเอียดดีนะครับแต่ว่า ไม่มีลูกเล่นไฟนะครับแล้วก็สามารถขยับหันซ้ายหันขวาได้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนแขนนะครับนี่นะครับหมุนได้นะครับหมุนได้รอบแบบนี้ไม่ติดอะไรเลยนะครับแล้วก็ยกแขนได้แบบนี้นะครับแล้วก็งอแขนได้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มือนะครับสามารถขยับได้นะกำแบบนี้ได้คือขยับเป็นแพรเลยนะครับนี่นะครับนิ้วแยกไม่ได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของแขนตรงนี้นะครับเป็นสปริงนะครับคือกดขึ้นกดลงได้นะครับตอนแรกเนี่ยตรงนี้นะครับมันหมุนแขนได้นะตอนแรกมันมาแบบนี้ใช่ไหมนะครับแล้วมันหมุนไม่ได้ผมก็นึกว่าเอ๊ะมันใส่แขนสลับฝั่งกันมาหรือเปล่าคือมันขยับไม่ไปเลยอะนะครับผมก็ลองคลายน็อตนะครับลองคลายน็อตสลับจะสลับแขนดูปรากฏว่าพอคลายน็อตมันขยับดีขึ้นนะครับของใครที่แขนขยับไม่ได้เนี่ยนะครับแนะนำให้คลายน็อตนะครับก็สลับดีขยับดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้หลวมนะครับคือก็ยังแน่นอยู่จริงๆเขาไขมาแน่นมากจนแขนไอ้ตรงท่อนนี้ขยับไม่ได้เลยนะตอนแรกนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของจุดขยับช่วงเอวนะครับนี่ประมาณนี้ให้ดูแขนก่อนกลางได้เยอะแยะนะครับคือช่วงแขนนี่อิสระเลยค่อนข้างจะจัดท่าได้เยอะนะครับแล้วก็ช่วงเอวสามารถขยับได้แบบนี้นะครับแต่ว่าจะติด ท่อนหลังนิดนึงนะครับเวลาขยับระวังด้วยนะครับท่อนขานะครับติดเกาะตรงต้นขาแน่นอนนะครับเวลายกก็ติดแล้วนะครับก็ขยับอะไรไม่ได้เยอะนะครับการงอขางอได้นะครับแบบนี้นะครับแต่ก็พองอขาได้แบบนี้ต้นขามันติดก็ทำอะไรไม่ได้เยอะนะครับเซตท่าได้เล็กน้อยแค่นั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ detail สีเนี่ยนะครับคือดูอย่างเงี้ยนะครับคือเหมือนลงสีตามตัวเนี่ยลงสีไม่เหมือนกันนะครับตามตัวเนี่ยออกเป็นสีน้ำเงินติดม่วงนะครับแต่ว่าพอข้างในเนี่ยจะเห็นเป็นเกล็ดเงินนะครับเป็นผงเงินอยู่น่าจะเป็นสีเป็นพวกสีเงินกระเด็นมาหรือว่าเป็นสีพวก metallic ไม่รู้ด้านในจะมีเป็นสเก็ตอยู่นะครับเป็นสเก็ตสีเงินก็ประมาณนี้นะครับข้างหน้าด้านหลังนะครับก็จะมีเป็น detail นะครับสีที่ต่างกันนะครับมันก็จะมีรอยถลอกอยู่ปะปายนะเพราะว่าหุ่นมันผ่านการแปลงร่างมาแล้วนะครับก็จะเห็นเป็นรอยถลอกมาเลยนะครับตรงสีทองตรงนี้นะครับก็งี้แหละหุ่นมันแปลงร่างเป็นรถมาแล้วก็แปลงร่างเป็นหุ่นก็เท่ากับแปลงร่างมาแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของสีถลอกเล็กน้อยนะครับตามลักษณะการแปลงร่างนะครับประมาณนี้ครับติดอุปกรณ์เข้าไปนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นชิ้นนี้มาใช่ไหมมันก็ติดเข้าไปด้านหลังแบบนี้นะครับจะมีเป็นเดือยเสียบอยู่นะครับก็ติดเข้าไปนะครับนี่นะครับไม่รู้ติดถูกฝั่งป่ะนะติดที่ดูก่อน ครับติดเข้าไปแบบนี้ก็แน่นดีนะครับไม่หลุดง่ายนะฮะแล้วก็ไม่ได้ติดอะไรยากนะครับนี่ดูด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับลองถือดาบที่เขาให้มาทั้ง2เล่มนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผม สำหรับความสูงของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับ21 เซนครับผม สรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับตัวนี้ผมเฉยๆนะครับคืองาน TF เนี่ยนะครับผมชอบเป็น character ของหุ่นเขานะครับไม่ได้สนใจในส่วนของการแปลงร่างสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเอาจริงๆเนี่ยคือแปลงร่างได้3ร่างนะครับ สายที่ชอบแปลงร่างเนี่ยน่าจะชอบนะครับสำหรับตัวนี้แต่ผมไม่ได้ชอบอะไรในส่วนนี้เลยนะครับ ผมจะชอบหุ่นที่สามารถขยับจัดท่าได้นะครับซึ่งการขยับจัดท่าของตัวนี้ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันถือดาบค่อนข้างจะยากนะตัวนี้นะครับทั้งที่มันเป็นจุดเด่นของเขาเลยคือตัวนี้จุดเด่นมันคือเป็นหุ่นซามูไรถือดาบนะครับแต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็คือเข้าใจได้นะครับเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นหุ่นยนต์แปลงร่างนะครับไม่ใช่หุ่นยนต์แอคชั่นนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับตัวนี้พี่ติงลี่เขาซื้อมาจากเพจ TK Toy Online นะครับใครที่สนใจนะครับลองไปติดต่อดูครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ